ในปี 1963 สงครามเย็นระหว่างอเมริกากับสหภาพโซเวียตได้ยกระดับความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ และดูเหมือนว่าสงครามนิวเคลียร์คงเป็นเรื่องที่ไม่อาจจะหลีกเลี่ยงได้ เพื่อป้องกันไม่ให้มนุษย์ถูกล้างเผ่าพันธุ์ ประธานาธิบดีจอห์น เอฟ. เคนเนดีจึงได้แอบพัฒนาโครงการลับขึ้นมา โดยหวังว่ามันจะเป็นทางรอดให้กับมนุษยชาติ กลุ่มนักวิทยาศาสตร์ได้สร้างยานอวกาศชื่อว่า Ascension และทำการคัดเลือกอาสาสมัคร 600 คน เพื่อส่งพวกเขาไปที่ Proxima Centauri โดยมีเป้าหมายคือการล่าอาณานิคม ซึ่งการเดินทางครั้งนี้จะกินเวลายาวนานกว่า 100 ปี วันเวลาล่วงเลยผ่านไป ผู้คนในยานเข้าสู่ยุคลูกหลานของผู้บุกเบิก และเพื่อเป็นเกียรติให้กับยาน Ascension ซึ่งกำลังจะเข้าสู่ปีที่ 51 พวกเขาจึงได้จัดงานเลี้ยงขึ้นมา ผู้คนบนยานดูมีความสุข และปรับตัวกับชีวิตที่นี่ได้เป็นอย่างดี แต่นั่นไม่ใช่เรื่องจริงเลย ยานลำนี้มีการแบ่งชนชั้นทางสังคม ไม่ต่างจากบนโลก คนรวยจะได้รับงานดีๆ และอาศัยอยู่ที่ชั้นบน ส่วนคนจนก็จะไม่ได้อยู่อย่างสุขสบาย อยู่มาวันหนึ่ง หญิงสาวชื่อว่าลอร่าได้ไปรับพัสดุกับคนแล่เนื้อ จากนั้นเธอก็ไปว่ายน้ำที่ชายหาดจำลอง ผ่านไปสักพัก เด็กผู้หญิงอีกคนที่ชื่อว่าคริสตาก็ไปพบเข้ากับศพของเธอ คริสตาจึงได้กรีดร้องออกมา ภาพตัดไปที่โลก หัวหน้าวิศวกร ผู้สร้างยานยังคงมีชีวิตอยู่ และแฮร์ริส ลูกชายของเขาก็รับหน้าที่เป็นคนเฝ้าระวังความปลอดภัยของโปรเจกต์ Ascension ต่อจากพ่อ เมื่อทราบข่าวการเสียชีวิตของลอร่า ผู้ช่วยของแฮร์ริสก็แนะนำให้เขาแจ้งเรื่องนี้กับแคทเธอรีน ซึ่งเป็นผู้อำนวยการ แต่แฮร์ริสก็เกรงว่าหากทำแบบนั้นแคทเธอรีนจะเข้ามาแทรกแซงเรื่องนี้ และชื่อเสียงอันดีงามของพ่อก็จะต้องด่างพร้อย ขณะเดียวกันบนยาน Ascension คุณหมอไบรท์ได้ทำการตรวจสอบศพและพบกับรอยแปลกๆที่ข้อมือ กัปตันวิลเลียมจึงมอบหมายให้แอรอนซึ่งทำหน้าที่บริหารยานเป็นคนสืบเรื่องนี้ แอรอนนั้นพบจุดผิดปกติอยู่อย่างหนึ่ง เพราะว่าเขาไม่เห็นภาพตอนที่ลอร่าเข้าไปที่หาดจำลองเลย ต่อมาแอรอนก็พบว่าลอร่านั้นกำลังคบหากับชายที่ชื่อว่าเจมส์ซึ่งอยู่ในทีมบำบัดน้ำเสีย วันรุ่งขึ้นแอรอนจึงเข้าไปหาหมอไบรท์อีกครั้ง หมอไบรท์บอกว่าก่อนตายไม่กี่ชั่วโมงลอร่าได้มีเพศสัมพันธ์กับใครบางคน อีกทั้งยังพบลูกกระสุนที่จุดเกิดเหตุอีกด้วย นั่นทำให้แอรอนเครียดขึ้นมาทันที เพราะยานลำนี้ไม่อนุญาตให้นำอาวุธขึ้นมา แอรอนรีบอัปเดตข้อมูลให้กัปตันทราบ ขณะเดียวกันคริสตาซึ่งเป็นคนพบศพก็ถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาล เธอกำลังอยู่ในอาการช็อกจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยเอาแต่บอกว่า มีใครบางคนจับตาดูเธออยู่ พออาการดีขึ้น คริสตาก็บอกกับหมอว่าในอวกาศนั้นไม่มีสิ่งมีชีวิตอยู่ พวกเขาจะต้องกลับไปยังโลก และสาเหตุที่ลอร่าต้องตาย ก็เป็นเพราะเธอดันไปรู้เรื่องที่ไม่ควรรู้เข้า ต่อมาแอรอนก็ได้จับกุมเจมส์ซึ่งเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีมาสอบปากคำ เจมส์ยอมรับว่าวันนั้นเขาได้เจอกับลอร่า แต่หลังจากมีปากเสียงกัน เธอก็จากไป และเขาก็ไม่ได้แตะต้องตัวเธอเลย แอรอนจึงพาเจมส์ไปที่หาดจำลอง เพื่อหาเบาะแสเพิ่มเติม จากนั้นทั้งคู่ก็ได้พบเข้ากับช่องลับที่ซ่อนอยู่ ซึ่งมันก็ไขข้อสงสัยของแอรอนทันที นี่คือสาเหตุที่เขาไม่เห็นภาพลอร่าจากกล้องวงจรปิด แอรอนได้พาเจ้าหน้าที่ดุกลงไปสำรวจที่ด้านล่าง และได้พบกับจุดที่เกิดเหตุฆาตกรรม พวกเขายังได้พบกับหนังสือที่มีแผนผังของระบบกรองน้ำและพิมพ์เขียวของระบบนำทางคอมพิวเตอร์ที่เพิ่งพังไปไม่นาน ตอนนี้พวกเขามั่นใจแล้วว่า ผู้อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ตั้งใจจะก่อการจราจลเพื่อบังคับให้ยานลำนี้บินกลับไปยังโลก ดุกได้นำทีมของเขาลงไปที่ส่วนล่างของยาน แต่สโต๊กหัวหน้ากลุ่มคนแล่เนื้อก็พาพรรคพวกเข้ามาหาเรื่องจนเกิดการต่อสู้กัน ทันใดนั้นเอง สัญญาณเตือนภัยก็ดังขึ้น ยาน Ascension กำลังเผชิญกับพายุกัมมันตภาพรังสีลูกใหญ่ ลูกเรือทุกคนถูกสั่งให้กลับไปที่ห้องพักทันที ทางด้านกัปตัน เขาตรวจสอบและพบว่าระบบป้องกันของยานเกิดเหตุขัดข้อง จึงได้ส่งแอรอนและช่างเทคนิคเข้าไปซ่อมแซม หลังจากซ่อมเสร็จช่างได้บอกกับแอรอนว่าเขาเห็นสโต๊กแอบให้ปืนกับลอล่าในวันที่เธอถูกฆ่าตาย ทางด้านหมอไบรท์เธอได้พาคริสตาไปที่เตียง และได้ให้สร้อยม้าน้ำเอาไว้เพื่อปลอบใจเธอ ตอนนี้ยานกำลังเคลื่อนผ่านพายุกัมมันตภาพรังสี ลูกเรือทุกคนจึงหลบเข้าไปอยู่ในแคปซูล จากนั้นคริสตาก็เห็นชายในชุดสูทเข้ามาที่ห้องของเธอ หลังจากยานผ่านจุดอันตรายไปได้ สถานการณ์ก็กลับมาเป็นปกติอีกครั้ง แอรอนกับดุกจึงลงไปที่ชั้นล่าง พวกเขาพบว่าปืนอยู่กับสโต๊กจึงได้จับกุมตัวเขาไปสอบปากคำ แต่สโต๊กก็ยืนกรานว่าตัวเองนั้นถูกจัดฉาก นั่นเป็นเพราะว่าเขาทำงานอยู่ที่ส่วนล่าง จึงถูกใส่ร้ายได้ง่ายๆ เพราะไม่มีใครสนใจ สโต๊กถูกพาตัวไปที่ห้องขัง ในขณะที่เขากำลังนอนอยู่ จู่ๆประตูห้องขังก็เปิดออก สโต๊กจึงหนีไปเอาปืนที่ซ่อนไว้ในห้องออกมา หลังจากพิธีศพของลอร่า แอรอนได้เข้าไปคุยกับกัปตัน กัปตันยอมรับว่าเขานั้นใกล้ชิดกับลอร่า แต่ว่าเขาไม่ใช่ฆาตกร แต่จู่ๆสโต๊กก็โผล่เข้ามา พร้อมกับปืนและตัวประกัน เขาเรียกร้องให้มีการสอบสวนอย่างเป็นธรรม แอรอนจึงพุ่งเข้าไปใส่สโต๊กและสามารถช่วยตัวประกันเอาไว้ได้ กัปตันจึงรีบพาตัวประกันไปยังที่ปลอดภัย ในขณะที่แอรอนกับสโต๊กกำลังดวลหมัดกันอยู่ สุดท้ายสโต๊กนั้นก็ถูกปล่อยตัวออกไปที่อวกาศ แต่แทนที่เขาจะตาย สโต๊กนั้นกลับร่วงลงไปที่เบาะลม จากนั้นก็ถูกคนกลุ่มหนึ่งจับตัวไป ตอนนี้ทุกอย่างแน่ชัดแล้วว่าโปรเจกต์นี้เป็นเพียงเหตุการณ์จำลองที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อทดสอบความสามารถในการเอาชีวิตรอดและเจริญเติบโตของมนุษย์ในอวกาศโดยที่คนบนยานคิดว่าพวกเขาถูกส่งไปทำภารกิจสำคัญและใช้ชีวิตอยู่ในนั้นมากว่า 51 ปี ต่อมาแคทเธอรีนผู้อำนวยการของโปรเจกต์ Ascension ก็รู้เรื่องที่เกิดขึ้นบนยานเธอโมโหมากจึงบุกเข้าไปที่ศูนย์ควบคุมแคทเธอรีนเตือนแฮร์ริสว่าห้ามมีความลับกับเธออีกเป็นครั้งที่สองแฮร์ริสบอกว่าสโต๊กนั่นแหละคือคนร้ายแต่แคทเธอรีนนั้นก็ยังไม่ปักใจเชื่อเธอส่งซาแมนตาซึ่งเป็นที่ปรึกษาของเธอมาตามดูโปรเจกต์นี้อย่างใกล้ชิดในขณะเดียวกันได้มีชายปริศนาคนหนึ่งเข้ามาวางระเบิดที่เครื่องกำเนิดพลังงานหลังเกิดเหตุระเบิดแฮร์ริสกับซาแมนตาก็รีบเข้าไปตรวจสอบสถานการณ์ทันทีโชคดีที่ไม่มีใครเสียชีวิตส่วนผู้ที่ได้รับบาดเจ็บก็ถูกพาตัวไปรักษาหมดแล้วกัปตันจึงเข้ามาตรวจสอบจุดเกิดเหตุและพบกับกราฟฟิตี้บนกำแพงเขาจึงมั่นใจว่าเหตุการณ์นี้ไม่ใช่อุบัติเหตุอย่างแน่นอนแต่เนื่องจากกัปตันกลัวคนอื่นจะตราหน้าว่าเขาเป็นคนไร้ความสามารถกัปตันจึงเลือกที่จะปกปิดเรื่องนี้เอาไว้ที่ด้านนอกซาแมนตาบอกว่าเธอต้องการตรวจสอบกล้องวงจรปิดทั้งหมดจากนั้นแอรอนก็ลงไปที่ด้านล่างเพื่อไปพบกับคนที่ดูแลเครื่องกำเนิดพลังงานซึ่งมีชื่อว่าไวไวนั้นมีอาการแพนิคทันทีและทำการโจมตีใส่แอรอนพอแอรอนนั้นได้สติขึ้นมาเขาก็รีบดำเนินการสืบสวนเรื่องนี้ต่อและแอรอนก็บังเอิญไปรู้มาว่าเหตุการณ์ที่พรากชีวิตพ่อแม่ของเขาเมื่อ 20 ปีก่อนคล้ายคลึงกับเหตุการณ์ครั้งนี้มากแอรอนจึงตั้งสมมติฐานว่าไว้น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของรอร่าเพราะสโต๊กเองก็ไม่รู้วิธีใช้ปืนเขาจึงไม่สามารถฆ่าเธอได้ที่ด้านนอกผู้ช่วยของแฮร์ริสตรวจพบว่าอีกฝั่งของยานเกิดรอยรั่วทำให้คนที่ด้านในสามารถได้ยินเสียงจากด้านนอกและนั่นก็ทำให้สุ่มเสี่ยงมากที่ความลับของภารกิจนี้จะถูกเปิดโปงด้านในยานแอรอนได้พบกับไว้ที่อยู่ในชุดนักบินอวกาศและได้ตั้งระเบิดเวลาเอาไว้แฮร์ริสที่ดูอยู่ก็รีบสั่งให้ทุกคนออกจากบริเวณนั้นทันทีแต่โชคดีที่แอรอนสามารถกู้ระเบิดไว้ได้ทันและไว้ก็เสียชีวิตไปเมื่อเหตุการณ์สงบลงซาแมนตาก็โทษว่าทั้งหมดเป็นความผิดของแฮร์ริสแฮร์ริสนั้นแย้งว่าจุดมุ่งหมายของโปรเจกต์นี้ก็คือการตัดสินความสามารถของมนุษย์บนอวกาศจากนั้นแฮร์ริสก็กลับไปที่บ้านและเอาสร้อยคอของหมอไบรท์ไปให้กับภรรยาซึ่งนี่ก็เป็นหลักฐานว่าแฮร์ริสก็คือชายแปลกหน้าที่เข้าไปในห้องของคริสตานั่นเองในขณะเดียวกันซาแมนตาก็ทำการสืบสวนเรื่องนี้ต่อและพบว่านักวิทยาศาสตร์หลายคนของโปรเจกต์ Ascension ได้เสียชีวิตและหายตัวไปอย่างลึกลับในปี 1960 ที่ด้านในยาน ตอนนี้ทุกคนมาเข้าคิวเพื่อรอรับวัคซีน คริสตาไม่ยอมรับวัคซีน เพราะเธอคิดว่าหมอนั้นต้องการจะฆ่าเธอบรรณารักษ์ที่มากับคริสตาจึงอาสาเข้าไปรับวัคซีนก่อน เพื่อให้คริสตานั้นสบายใจ แต่พอบรรณารักษ์ได้รับวัคซีน เธอก็หมดสติและลงไปนอนชักกับพื้น พอซาแมนตารู้เรื่อง เธอก็ต้องการคำอธิบายจากแฮร์ริส แฮร์ริสบอกว่ามันเป็นผลจากการฉีดวัคซีนตามปกติ และเขาก็เป็นห่วงคริสตาที่ไม่ได้รับวัคซีนนี้ จากนั้นแฮร์ริสก็สั่งให้แอบใส่วัคซีนลงไปในนมของคริสตา แต่คริสตานั้นก็รู้ทันและเทนมทิ้งไป ต่อมาซาแมนตาได้พบกับอีวา ซึ่งเป็นนักข่าวที่ติดตามเรื่องที่นักวิทยาศาสตร์หายตัวไปในปี 1960 อีวาอ้างว่ารัฐบาลสร้างโปรเจกต์นี้ขึ้นมาเพื่อไว้บังหน้าเท่านั้น ตัดภาพไปที่คริสตา เธอกำลังวิ่งหนีชายปริศนาที่พยายามจะเข้ามาจับเธอฉีดวัคซีน คริสตาสามารถหลบหนีไปได้ และยังทำให้ชายคนนั้นได้รับบาดเจ็บอีกด้วย โดยมีคราบเลือดของชายปริศนาติดอยู่ที่เสื้อของเธอ จากนั้นแอรอนก็พาคริสตาไปหาหมอโรเบิร์ตและพยายามโน้มน้าวให้คริสตาฉีดวัคซีน ระหว่างที่หมอโรเบิร์ตกำลังเตรียมยา คริสตาก็เล่านิมิตของเธอให้หมอโรเบิร์ตฟัง เธอเห็นตัวเองตกลงมาจากหอคอยคู่ มีสงครามกลางทะเลทราย และโศกนาฏกรรมทางทะเล คริสตายังบอกอีกว่า เธอเห็นหมอโรเบิร์ตอยู่ที่ท่อซ่อมบำรุง ในวันที่ลอร่านั้นถูกฆ่าตาย หมอโรเบิร์ตได้ยินแบบนั้นก็โมโห เขาเข้าไปบีบคอคริสตาจนสลบ และทำการฉีดยาให้กับเธอ แฮร์ริสกับผู้ช่วยของเขาที่ดูอยู่ ก็ตกใจที่คริสตาสามารถบอกเรื่องราวที่เกิดขึ้นด้านนอกได้ถูกต้องทั้งหมด หมอโรเบิร์ตเล่าให้แอรอนฟังว่า เขาพบกับคราบเลือดที่ชุดของคริสตาและมันไปตรงกับนักเรียนของภรรยาของเขาที่ชื่อว่าแมสเมอร์ แต่พอไปถึงที่พักก็พบว่าแมสเมอร์ได้เสียชีวิตไปแล้ว หลังจากที่ซาแมนตาทราบเรื่อง เธอก็คิดว่าแฮร์ริสน่าจะมีผู้สมรู้ร่วมคิดอยู่บนยาน ที่คอยช่วยเขาก่อความวุ่นวาย จากนั้นวันประกาศผลลอตเตอรี่บนยานก็มาถึง คนที่ชนะจะสามารถมีลูกบนยานนี้ได้ เนื่องจากจำนวนประชากรบนยานถูกควบคุมอย่างเข้มงวด พวกเขาจะสามารถมีสมาชิกใหม่ได้ ก็ต่อเมื่อประชากรบนยานนั้นลดลง และตอนนี้ก็มีคนตายไปถึง3รายแล้ว โดยหนึ่งในผู้ที่ได้รับสิทธิ์ก็คือดุ๊กกับภรรยาของเขา ตัดภาพไปที่คริสตา เธอตื่นขึ้นมา และสังเกตเห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่หน้าห้องของเธอ คริสตาตามผู้หญิงคนนั้นไป และพบว่าเธอก็คือวิญญาณของลอร่านั่นเอง ขณะเดียวกันที่งานมีคนเปิดวิดีโอของกัปตันวิลเลียมกับภรรยา ในตอนที่ทุกคนกำลังหัวเราะกัน แต่คริสตานั้นกลับกรีดร้องออกมา แฮร์ริสสังเกตได้ว่าคริสตามีปฏิกิริยาก่อนที่วิดีโอจะเริ่มฉายด้วยซ้ำ เหมือนกับว่าเธอสามารถมองเห็นอนาคตได้ แฮร์ริสประหลาดใจมาก และบอกว่า พ่อของเขาได้คาดการไว้ว่าปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติจะเกิดขึ้นในอีก 3 รุ่นถัดไป เขาเรียกมันว่าปรากฏการณ์ Morphic Resonance ในขณะเดียวกันซาแมนตาก็ได้แอบขโมยคีย์การ์ดห้องขังของสโต๊กไป ก่อนจะวิจารณ์การทำงานที่ไม่โปร่งใสของแฮร์ริสพร้อมกับเรียกผอ.แคทเธอรีนให้เข้ามาที่ห้อง จากนั้นซาแมนตาก็แอบไปหาสโต๊กที่ห้องขัง แต่เธอก็ถูกสโต๊กลอบโจมตี และจับเธอเป็นตัวประกัน ซาแมนตาจึงได้เล่าความจริงของโปรเจกต์ Ascension ให้สโต๊กฟัง สโต๊กนั้นถึงกับช็อกและหัวใจแตกสลาย แต่ซาแมนตาก็เรียกสติเขากลับมา ก่อนจะโน้มน้าวให้สโต๊กรีบหนีออกไปก่อนที่เขานั้นจะถูกฆ่าทิ้ง ซาแมนตายินดีจะช่วยสโต๊กเพราะเธอคิดว่าโปรเจกต์นี้นั้นไร้มนุษยธรรม พอสโต๊กก้าวเท้าออกมาสู่โลกภายนอก เขาก็ร้องไห้ออกมา แต่ทั้งสองคนก็ถูกรปภ.พบเข้า ทั้งคู่จึงจัดการกับรปภ.แต่ว่าซาแมนตานั้นก็ได้รับบาดเจ็บ สโต๊กจึงไปซื้อยามาทำแผลให้กับซาแมนตาในโมเตล ต่อมาไม่นาน แคทเธอรีนกับแฮร์ริสก็รู้เรื่องที่สโต๊กนั้นหลบหนีออกไป พวกเขาจึงได้เรียกหน่วยรักษาความปลอดภัยจากบริษัท TC ซึ่งบริษัทนี้ก็คือนายทุนของโปรเจกต์ Ascension นั่นเอง ผู้บริหารของบริษัทไม่พอใจกับผลงานของแคทเธอรีนอย่างมาก ซึ่งแคทเธอรีนก็โทษว่าเป็นเพราะแฮร์ริสนั้นปิดบังข้อมูลกับเธอ แฮร์ริสจึงได้ออกอาการ panic ก่อนจะขอร้องให้แคทเธอรีนมอบโอกาสที่2ให้กับเขา แต่ว่าก็ไม่สำเร็จที่ด้านในยาน ดุกนั้นรู้มาว่าแอรอนสงสัยภรรยาของเขาว่าเธอนั้นเป็นคนฆ่ารอร่าและกำลังตามสืบอยู่ ดุกจึงถูกอารมณ์ครอบงำและได้เข้าไปเผชิญหน้ากับแอรอน ขณะเดียวกันคริสตาก็เห็นนิมิตว่าแอรอนกับดุกนั้นต่อสู้กันอย่างดุเดือด เธอจึงรีบวิ่งไปที่ชายหาดและได้พบเข้ากับทั้งสองคนจริงๆ คริสตาได้เผลอใช้พลังจิตออกมาโดยไม่ตั้งใจ เธอไม่สามารถควบคุมพลังที่เอ่อล้นออกมาได้ จนไปปิดการทำงานของระบบไฟทั้งหมดบนยาน ที่ด้านนอก แคทเธอรีนยังคงโทษว่าแฮร์ริสนั้นเป็นต้นเหตุของเรื่องราวทั้งหมด เธอสั่งให้ลูกน้องพาตัวแฮร์ริสออกไป แฮร์ริสจึงได้พูดเรื่อง Morphic Resonance ขึ้นมา แต่ปรากฏว่าแคทเธอรีนนั้นทราบเรื่องนี้ดี และเธอก็เฝ้ารอปรากฏการณ์นี้อยู่นานแล้ว ระหว่างที่กำลังเดินทางไปที่ศูนย์ควบคุม พวกเขาก็ได้รับแจ้งว่าระบบพลังงานในยานถูก shutdown แต่ยังดีที่ระบบสุริยะจำลองยังคงทำงานอยู่ พ่อของแฮร์ริสเป็นคนสร้างระบบนี้ขึ้นมา โดยใช้พลังงานนิวเคลียร์เพื่อให้มั่นใจว่ามันจะสามารถอยู่ต่อได้อีกนับพันปี แฮร์ริสจึงแนะนำทุกคนว่าควรใช้พลังงานนิวเคลียร์กับยานเพื่อกู้พลังงานคืนมา ขณะเดียวกันบนยาน เจมส์ที่กำลังดูทีวีอยู่ พบว่าสัญญาณนั้นอ่อนลง จึงแจ้งเรื่องนี้ให้หมอโรเบิร์ตทราบ หมอโรเบิร์ตก็รีบไล่เจมส์ออกไป โดยอ้างเหตุผลแบบขอไปที จากนั้นก็รีบปิดทีวี และรายงานสถานการณ์นี้ออกไปข้างนอกทำให้เรารู้ว่าหมอโรเบิร์ตก็คือสายของแฮร์ริสนั่นเอง ทางด้านของซาแมนตาเธอได้เดินทางไปหาอีวาซึ่งเป็นนักข่าว และเล่าทุกอย่างให้เธอฟัง ซาแมนตาจะลี้ภัยไปอยู่ต่างประเทศ จากนั้นเธอจะทำการเปิดโปงโครงการลวงโลกนี้ทันที อีวาพยายามห้ามซาแมนตาเอาไว้ แต่แล้วซาแมนตาก็รู้ความจริงว่า แท้จริงแล้ว อีวาเองก็ทำงานให้กับบริษัท TC เหมือนกัน อีวาจึงสารภาพทุกอย่างออกมา ก่อนที่เธอจะลงมือยิงซาแมนตาทิ้ง จากนั้นอีวาก็ออกตามล่าตัวสโต๊กต่อ แต่ว่าสโต๊กก็ได้หลบหนีไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้สถานการณ์บนยานเข้าขั้นวิกฤต ออกซิเจนลดลงจนแทบไม่เหลือ กัปตันกับแอรอนจึงลงไปที่ด้านล่างยาน เพื่อเปิดเครื่องฟอกคาร์บอนไดออกไซด์ จากนั้นก็ประกาศภาวะคลื่นพายุกัมมันตรังสีออกไป และบอกให้ทุกคนประหยัดออกซิเจนเอาไว้ ทางด้านของแฮร์ริสก็บอกกับทุกคนที่ด้านนอกว่า โอกาสที่ยานจะกลับมาทำงานได้ปกติ แทบจะไม่เหลือแล้ว แคทเธอรีนจึงตัดสินใจจะนำตัวคริสตาออกมา ก่อนที่เธอจะตายไปพร้อมกับทุกคนบนยาน ทางด้านของกัปตันและแอรอน พวกเขาพบว่าเครื่องฟอกอากาศอยู่ในสภาพที่เกินจะเยียวยา จึงตัดสินใจจะฟอกอากาศด้วยตัวเอง คริสตานั้นสัมผัสได้ว่ามีคนจะมาพาตัวเธอออกไป ส่วนหมอโรเบิร์ตก็ยอมรับกับคริสตาว่าเขานี่แหละคือคนที่ฆ่ารอร่า เพราะว่ารอร่าดันไปรู้ความลับของภารกิจปลอมๆนี้ เขาจึงจำเป็นต้องจัดการเธออย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ตอนนี้แอรอนกับกัปตันสามารถส่งลิเธียมไดออกไซด์ออกจากยานได้สำเร็จ และสามารถเรียกออกซิเจนกลับมาได้แล้ว ทันใดนั้นเอง ทีมงานของแคทเธอรีนก็เข้ามารับตัวคริสตา หมอโรเบิร์ตพยายามเข้าไปห้าม แต่เขาก็ถูกจัดการจนสลบ จากนั้นแอรอนก็ได้พบกับวิญญาณของรอร่า เธอได้นำทางเขาไปเจอกับคริสตา เขาจึงเข้าไปต่อสู้กับชายปริศนา ในขณะที่แอรอนนั้นกำลังจะแพ้ คริสตาได้ใช้พลังจิตของเธอ สลายร่างชายปริศนาหายไปในพริบตา แคทเธอรีนเห็นแบบนั้นก็ช็อกไปเลย เธอเดินเข้าไปใกล้ๆยาน และใช้วิทยุติดต่อกับลูกน้องทันที แฮร์ริสได้ใช้โอกาสนี้ผลักแคทเธอรีนตกลงไปตาย พอแอรอนลืมตาขึ้นมาอีกที ก็พบว่าตัวเองกำลังอยู่ที่ดาวดวงอื่น จากนั้นหนังเรื่องนี้ก็จบบริบูรณ์ครับ